بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطاء.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PSU Together ค่ะ ซึ่งเราก็จะพบกันเป็นประจำค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณค่ะ กับหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เป็นวันพุธค่ะ ก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีค่ะ มาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ในช่วงตามรอยวัฒนธรรม กับดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ค่ะ
Bonheur et joie, notre homme.
ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องมุสลิมถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ รายการ PSU Together ช่วงตามรอยวัฒนธรรมในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะนำทุกท่านมาทำความเข้าใจเรื่องการถือศีลอด ข้อปฏิบัติ ข้อห้ามในช่วงเดือนรอมฎอนกันค่ะ
Open up your door, peace, love and joy.
เดือนรอมฎอนนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไม่ใช่แค่การอดอาหาร แต่ว่าชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนตนเอง เสริมสร้างศรัทธาและก็ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน การเตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าการถือศีลอดคืออะไรนะคะ การถือศีลอดในศาสนาอิสลามก็หมายถึงการงดเว้นจากการรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม สิ่งเสพติด และการร่วมประเวณีระหว่างสามีภรรยา รวมถึงการละเว้นพฤติกรรมที่ขัดต่อศีลธรรม ตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ การปฏิบัตินี้มีขึ้นทุกปีในช่วงเดือนรอมฎอน ซึ่งก็เป็นเดือนที่เก้า ตามปฏิทินฮิจเราะห์ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมนะคะ หรือหลายท่านเรียกว่าเป็นเดือนอันประเสริฐนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะเรามาดูถึงความสำคัญนะคะของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนค่ะ การถือศีลอดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญของชาวมุสลิม ตามความเชื่อที่ว่าในเดือนรอมฎอน พระผู้เป็นเจ้าจะประทานคัมภีร์กุรอานแก่ศาสดามุฮัมมัด เพื่อเผยแพร่หลักคำสอนของศาสนาอิสลามไปยังศาสนิกชนทั่วโลก การถือศีลอดจึงเป็นการบำเพ็ญตนเพื่อเสริมสร้างความศรัทธาและก็ฝึกความอดทนต่อสิ่งยั่วยุต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ เดือนรอมฎอนคืออะไร รอมฎอนก็เป็นชื่อเดือนที่เก้าตามปฏิทินจันทรคติอิสลามค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่เชื่อกันว่าพระผู้เป็นเจ้าประทานอัลกุรอานลงมายังศาสดามูฮัมหมัดเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับมุสลิมทั่วโลกนะคะช่วงเวลาสำคัญของเดือนรอมฎอนก็คือคืนวันที่ยี่สิบหกถึงคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอมฎอนก็เป็นคืนที่เชื่อกันว่าพระเจ้าจะประทานอัลกุรอานลงมานะคะอย่างที่สองก็คือเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดซึ่งมุสลิมทุกคนต้องงดน้ำอาหารและพฤติกรรมที่ขัดต่อหลักศาสนาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเพื่อฝึกฝนตนเองและก็เสริมสร้างศรัทธาค่ะคำถามที่ถามว่าถือศีลอดกี่วันนะคะชาวมุสลิมหลายล้านคนทั่วโลกค่ะรวมทั้งในประเทศไทยนะคะก็จะร่วมกันถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนเป็นเวลาสามสิบวันนะคะโดยจะงดอาหารและก็เครื่องดื่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินหรือพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านั่นเองค่ะการถือศีลอดนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามซึ่งนอกจากจะเป็นข้อกำหนดทางศาสนาแล้วนะคะก็ยังมีความหมายลึกซึ้งเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกวินัยและควบคุมตนเองนะคะเสริมสร้างความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าทำให้เข้าใจถึงความยากลำบากของผู้ที่ขาดแคลนรวมทั้งส่งเสริมการทำความดีและบริจาคแก่ผู้ยากไร้นั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูถึงข้อปฏิบัติสำหรับในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าช่วงถือศีลอดกันบ้างค่ะก็คือเรื่องของการกินอาหารนะคะช่วงถือศีลอดนะคะก็คือมื้อซาโฮเป็นมื้ออาหารก่อนรุ่งสางต้องรับประทานก่อนพระอาทิตย์ขึ้นและมื้ออาหารที่ละศีลอดนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเองนะคะการละหมาดเสริมพิเศษหรือที่เรียกว่าละหมาดตะเราะเวียะห์เป็นการละหมาดเสริมพิเศษในช่วงเวลากลางคืนนะคะตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะต่อมาก็คือเรื่องของการบริจาคซะกาตช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและก็คนยากจนเป็นการทำความดีที่สำคัญในเดือนรอมฎอนค่ะแล้วก็ในส่วนของวันอีดิลฟิตรีค่ะก็เป็นวันฉลองการสิ้นสุดเดือนรอมฎอนก็จะมีการละหมาดพิเศษแล้วก็เฉลิมฉลองในชุมชนมุสลิมทั่วโลกนะคะเดือนรอมฎอนค่ะจะสิ้นสุดลงเมื่อชาวมุสลิมเห็นดวงจันทร์ขึ้นใหม่ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนรอมฎอนซึ่งก็หมายถึงการเริ่มต้นเดือนซะวานและก็เป็นวันเฉลิมฉลองอีดิลฟิตรีนั่นเองนะคะเดือนรอมฎอนไม่ใช่แค่ช่วงเวลาการถือศีลอดแต่ว่าเป็นโอกาสสำคัญของมุสลิมค่ะในการพัฒนาตนเองเสริมสร้างความสัมพันธ์กับพระผู้เป็นเจ้าและดำรงชีวิตด้วยความเมตตาต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะคราวนี้นะคะเรามาดูกันถึงเรื่องของการรับประทานอาหารอย่างไร ในช่วงการถือศีลอดนะคะสำหรับผู้ถือศีลอดค่ะต้องงดเว้นจากการรับประทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนื่องจากในช่วงกลางวันนะคะก็ทำให้แต่ละวันเนี่ยสามารถรับประทานได้เพียงสองมื้อหลักตามช่วงเวลาดังนี้นะคะก็คือมื้อซาโฮเป็นมื้ออาหารก่อนรุ่งสางรับประทานก่อนแสงอรุณขึ้นค่ะซาโฮก็ถือว่าเป็นมื้อสำคัญนะคะที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงานตลอดวันค่ะก่อนเริ่มถือศีลอดควรรับประทานอาหารที่เหมาะสมเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีหลักปฏิบัติดังนี้นะคะก็คือเลือกอาหารที่ให้พลังงานต่อเนื่องเช่นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนโปรตีนและไขมันดีซึ่งช่วยให้ร่างกายค่ะได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอตลอดวันสองก็คือรับประทานอาหารอย่างสมดุลนะคะแบ่งสัดส่วนในจานเป็นสี่ส่วนได้แก่ผัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีนจากแหล่งที่ดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นปลาถั่วและธัญพืชค่ะแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างเช่นข้าวกล้องเพื่อช่วยให้อิ่มนานแล้วก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือดค่ะสามนะคะเน้นอาหารจากพืชเป็นหลักเพิ่มปริมาณผักผลไม้และธัญพืชเพื่อให้ได้รับวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะต่อมาก็คือดื่มน้ำไม่เพียงพอค่ะเนื่องจากว่าตลอดทั้งวันจะไม่สามารถดื่มน้ำได้นะคะควรดื่มน้ำให้เพียงพอในช่วงซาโฮค่ะเพื่อลดความเสี่ยงของภาวะขาดน้ำนะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นการขับน้ำออกจากร่างกายซึ่งก็อาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้เร็วขึ้นนะคะในส่วนของอาหารนะคะมื้ออาหารสำหรับละศีลอดหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะมื้ออาหารสำหรับละศีลอดหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวมุสลิมละศีลอดแล้วก็เติมพลังให้กับร่างกายหลังจากอดอาหารมาทั้งวันค่ะควรเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีนะคะโดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะก็คือเริ่มมื้ออาหารด้วยอาหารเบาๆค่ะเช่นอินทผลัมหรือว่าซุปนะคะเพื่อเตรียมระบบย่อยอาหารก่อนรับประทานอาหารมื้อหลักค่ะต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารมากเกินความจำเป็นเพราะการอดอาหารมาตลอดวันอาจทำให้รู้สึกหิวจัดส่งผลให้รับประทานอาหารเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการนะคะจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตหลีกเลี่ยงการรับประทานแป้งและน้ำตาลในปริมาณมากเพื่อลดความเสี่ยงของภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะเลือกวิธีปรุงอาหารที่ดีต่อสุขภาพเน้นเมนูที่อบต้มหรือนึ่งแทนอาหารทอดหรืออาหารที่มีไขมันสูงเพื่อลดภาระของระบบย่อยอาหารนะคะรับประทานอาหารอย่างช้าๆค่ะเคี้ยวให้ละเอียดเพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีลดอาการท้องอืดแล้วก็กรดไหลย้อนนะคะเว้นระยะเวลาก่อนเข้านอนควรให้เวลาร่างกายย่อยอาหารอย่างน้อยสักประมาณสามชั่วโมงก่อนนอนเพื่อลดความเสี่ยงของอาการแน่นท้องแล้วก็ช่วยให้หลับสนิทขึ้นนะคะเดินเบาๆหลังมื้ออาหารนะคะการเดินจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและทำให้ร่างกายรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะรวมทั้งการเลือกรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมทั้งในมื้อสะโหรแล้วก็ในมื้อที่ละศีลอดนะคะในช่วงค่ำนะคะก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวต่อการถือศีลอดได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ ลดความเสี่ยงของภาวะขาดน้ำแล้วก็ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงตลอดเดือนรอมฎอนด้วยนะคะคราวนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงเวลาของการถือศีลอดนะคะเพื่อให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะชาวมุสลิมก็ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะตรวจสุขภาพก่อนและหลังเดือนรอมฎอนเพื่อจัดการมื้ออาหารให้เหมาะสมนะคะรับประทานมื้อซาโฮให้เรียบร้อยก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะบริโภคอาหารอย่างพอเพียงไม่มากหรือน้อยเกินไปหลีกเลี่ยงชากาแฟและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนเพื่อลดการขาดน้ำนะคะฝึกควบคุมอารมณ์ไม่โกรธไม่พูดให้ร้ายผู้อื่นปฏิบัติศาสนกิจเช่นการละหมาดและการบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้ข้อห้ามที่ต้องเลี่ยงนะคะในช่วงของการถือศีลอดก็คือห้ามรับประทานอาหารและดื่มน้ำระหว่างวันค่ะหลีกเลี่ยงการล้วงคออาเจียนโดยเจตนานะคะห้ามร่วมประเวณีระหว่างชายหญิงงดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะห้ามเอาสิ่งของเข้าสู่ปากหรือจมูกลึกเกินไปโดยเจตนาหลีกเลี่ยงการพูดจาให้ร้ายผู้อื่นแล้วก็การใช้อารมณ์รุนแรงนะคะไม่ควรนอนหลับมากเกินไปในช่วงกลางวันเพราะว่าอาจจะขัดต่อจุดประสงค์ของการถือศีลอดนะคะท่านผู้ฟังคะการถือศีลอดนะคะไม่เพียงแต่เป็นบทบัญญัติทางศาสนาแต่ยังเป็นโอกาสในการฝึกฝนความอดทนความมีวินัยและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญค่ะของการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมนะคะเสริมสร้างความสัมพันธ์กับพระผู้เป็นเจ้าและดำรงชีวิตด้วยความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะทางรายการ PSU Together ก็ส่งความปรารถนาดีนะคะไปยังพี่น้องชาวมุสลิมนะคะในช่วงเทศกาลของการถือศีลอดก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้ปฏิบัติศาสนกิจนะคะสมดังที่ทุกท่านตั้งใจนะคะวันนี้รายการ PSU Together ช่วงตามรอยวัฒนธรรมกับดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับดิฉันได้ใหม่ในวันพุธหน้ากับเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Welcome holy month Ramadan. Welcome Ramadan.